เหตุผลที่พินเข้ามาทำออนไลน์ ก็คือว่า เริ่มจากที่ตัวพินเองเนี่ยพินก็รู้สึกว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่ คือในตัวเองเนี่ยเรารู้ว่าเราเนี่ยมีศักยภาพแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราทำอะไรมาแต่ละครั้งเนี่ยมันก็เคยประสบความสำเร็จมาตลอด และวันนี้เนี่ยทำไมเราจึงเข้ามาทำออนไลน์พินพินเห็นอะไรในออนไลน์ เพราะเหตุผลเดียวเลยคือ อันดับแรกเลยคือเรายังมีชีวิตถูกไหมเรายังมีความแข็งแรงเรายังมีบุพการีหรือคุณแม่ และอีกอย่างหนึ่งที่เราห่วงที่สุดก็คือเราห่วงตัวเราเองไม่อยากให้ตัวเราเองเนี่ยไปเป็นภาระให้ใคร พินก็เลยตัดสินใจว่า ยุคนี้ มันเป็นยุคของโซเชียลมันเป็นยุคที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ถามว่าพินเองเนี่ยพินกลัวมากที่สุดเลยคือในโซเชียล แต่พินก็เก่งในโซเชียลเพราะเหตุผลว่าเราเคยคิดว่าเราไม่ชอบเราทำไม่ได้ในสิ่งสิ่งนั้นเราก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าอะไรบ้างที่เราทำไม่ได้ เราคงไม่ได้แปลกอะไรเลยถ้าวันนี้เราไม่ได้เข้ามาศึกษาหรือเข้ามาสนใจมาใส่ใจมาเรียนรู้ เราจึงทำไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้เราเข้ามาเรียนรู้เราเข้ามาศึกษาเราเข้ามาสนใจเราเข้ามาทำตามโมเดลเราเข้ามาทำตามรูปแบบ นี่ต่างหากที่แปลกว่าเราทำไม่ได้ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตัวพินเองเนี่ยพินก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆหลายๆคนค่ะที่อาจจะมองเอ่อเหมือนแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแย่ละแก่ละ คงไม่เหมาะ คุณรู้ไหม พินน่ะอายุปีนี้ห้าสิบหก พินรู้สึกว่าพินไม่แก่เลย และพินก็ชอบกับตัวเองมากๆเคารพและรักตัวเองมากๆวันนี้คุณมองหาตัวเองเจอกันหรือยัง ว่าวันนี้เราทำในสิ่งที่เรารัก เราทำในสิ่งที่เราถนัด หรือเราทำในสิ่งที่โลกต้องการแล้วหรือยัง มันเป็นคำตอบค่ะ มันเป็นคำตอบง่ายนิดเดียวเลยคือว่า ถ้าเรายังไม่รู้เป้าหมายตัวเราเองหรือเรายังไม่รู้จุดยืนตัวเราเองเราก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ค่ะมันมีเหตุผลมาค้านเสมอ เราก็จะหาเหตุผลมาค้านตัวเองเสมอไม่ว่าจะเป็นความคิดลบ ในสิ่งที่ไม่ควรจะเอามาคิดเราก็เอามาคิด คิดเพื่อเอามาลบล้างไงคะ วันนี้พินอยากจะฝากทุกคนว่าถ้า คุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณจะทำได้ทุกอย่างค่ะขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยวพินจะเอาคลิปดีๆอย่างนี้มาลงให้เพื่อนๆชมอีกหากใครชอบช่วยกดคอมเมนต์หรือพิมพ์คำว่าชอบให้ครูพินด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะติดตามด้วยด้วยกันได้ทุกช่อง